วันนี้นะครับก็จะมาแก้โจทย์ในส่วนของ MQTT นะครับ โดยที่โจทย์จะมีทั้งหมด สอง ข้อนะครับ ก็คือเปิดปิดไฟผ่านตัว Node Red Dashboard นะครับ แล้วก็การแสดงค่าของความชื้นอุณหภูมิในรูปแบบของ Text Gauge แล้วก็ตัว Chart นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของโค้ดนะครับ โค้ดก็จะมีตามนี้ครับ โดยที่เราต้องมาแก้โค้ดที่ได้มานะครับ จะเป็นโค้ดสำเร็จรูปนะครับ โดยที่เราก็ต้องมาแก้ในส่วนของตัว Wi-Fi แล้วก็ Password Wi-Fi นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการกำหนด Topic นะครับ เพื่อให้มันตรงกับตัว Node Red นะครับ โดยที่กำหนดตามนี้เลยครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการกำหนดพอร์ตหรือ pin ต่างๆนะครับ แล้วก็การกำหนดค่าของ แอล อี ดี นะครับ เมื่อกำหนดเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ตัวของหน้าอ่าหน้านี้นะครับ หน้า Node Red นะครับ หน้า Node นี้นะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ ก็คือเราเอาตัวของ MQTT in นะครับ วางไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มามามา <coughs> เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็เมื่อเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้ว เราก็ควรจะตั้ง topic ให้ตรงกับที่เราเขียนไว้ในโค้ดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สร้างตัว payload แล้วก็ค่าตัว dashboard ในรูปแบบของ text gauge แล้วก็ chart นะครับ แล้วเราก็มากำหนด label ของตัวตัวนี้นะครับ แล้วก็กำหนด grouping นะครับ โดยที่เราต้องแสดงความชื้นกับอุณหภูมินะครับ ในหน้าเดียวกันนะครับ เราก็ควรจะกำหนดให้อยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ก็มีการกำหนดนะครับว่าให้แสดงสีในช่วง ศูนย์ถึงยี่สิบห้า ให้แสดงสีฟ้านะครับ แล้วก็ช่วง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ก็แสดงในส่วนของอ่าสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นการกำหนด label เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเหมือนกับด้านบนเลยนะครับ ในส่วนต่อมาครับก็จะเป็นส่วนของการเปิดไฟ แอล อี ดี นะครับ โดยที่เราจะใช้ในส่วนของตัว dashboard ในส่วนของ button นะครับ โดยที่เราก็กำหนดเป็น on off นะครับ หลังจากนั้นเราก็มากำหนด status นะครับว่า status มันควรจะเป็นเป็นยังไงนะครับ status topic นะครับ เมื่อเรากำหนดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ run run นะครับ เมื่อเรา run เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ผลตามนี้เลยครับ นี่นะครับ เราก็จะแสดงผลในส่วนของตัว temp humidity นะครับ ในรูปแบบของ gauge แล้วก็ chart แล้วก็ในรูปแบบของ text นะครับว่ามีอุณหภูมิเท่านี้ มีความชื้นเท่านี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวตัวการเปิดปิด แอล อี ดี นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการการเปิดปิดไฟ แอล อี ดี นะครับ นี่นะครับ เมื่อกดอ่า on นะครับ ไฟ แอล อี ดี ก็จะติดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการปิดไฟนะครับ ก็กดไปที่ off นะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ ไฟ แอล อี ดี ก็จะปิดเลยนะครับ จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ